สวัสดีครับทุกคนพบกับผม bomzaghi4 นะครับเรามารับชมเกมการแข่งขัน bomzaghi4 ChampionLeague กันต่อนะฮะในคลิปนี้เป็นการแข่งขันของซีซั่นที่ สิบหก นะครับรอบ แปด ทีมสุดท้ายแล้วนะครับจะเป็นการพบกันระหว่างคุณจ๊อบ Korawit นะครับพบกับคุณเจมส์ Thanapon นะฮะเดี๋ยวเรามาดูคำทักทายทั้งสองท่านนะครับ
สวัสดีครับ ผมจ๊อบ Korawit นะครับ ผมก็แข่งซีซั่นนี้เป็นซีซั่นแรกครับ ผมจะทำให้ดีที่สุดครับ
สวัสดีครับ เจมส์นะครับ เพิ่งลงเป็นซีซั่นแรก ฝากเชียร์ด้วยนะครับ
สำหรับแมตช์แรกแข่งที่บ้านคุณเจมส์นะฮะทางฝั่งของคุณจ๊อบเนี่ยชนะมาด้วยสกอร์ สองหนึ่ง นะครับตุน away goal มาถึง สอง ลูกนะครับ มาดูการจัดทีมในแมตช์นี้นะฮะทางฝั่งของคุณจ๊อบก็มากับแผน สี่ สอง หนึ่ง สาม นะครับผู้รักษาประตูเป็นอลิสันเบเกอร์นะครับคู่เซนเตอร์แบ็กเวอร์จินฟันไดกับคาริดูคูลิบารีนะครับแบ็กซ้ายนะครับแอนดูโรเบสันแบ็กขวาเทนอเล็กซานเดอร์อาโนนะครับมิดฟิลด์ตัวรับปาติกเวล่านะฮะแล้วก็ตัวกลางลูก้าโมดิสบูโน่เฟอร์นันเดสนะครับปีกด้านซ้ายซาดิโอมาเน่ด้านขวาโมฮัมเหม็ดซาร่าแล้วก็หน้าเป้าจะใช้เป็นคิเลียนเอ็มบัปเป้นะครับนักเตะลิเวอร์พูลหลายคนเลยนะฮะส่วนฝั่งของคุณเจมส์นะครับผมใช้แผนคล้ายๆกันนะฮะ สี่ สอง หนึ่ง สาม นะครับผู้รักษาประตูเป็นมาร์คแอนเดรแทร์สเตเกนนะครับคู่เซนเตอร์แบ็กลาเฟลวารานกับมัตไทเดดิกนะครับแบ็กด้านซ้ายแอนดูโรเบสันด้านขวาฮาเวียร์เซนตินะครับมิดฟิลด์ตัวรับสองคนนะครับคาเซมิโร่กับปาติกเวล่านะฮะฮาคิมซิเยกยินเป็นมิดฟิลด์ตัวรุกนะครับปีกด้านซ้ายโลเซนโซอินซินเย่นะครับด้านขวาโมฮัมเหม็ดซาร่าแล้วก็หน้าเป้าจะใช้เป็นคริสเตียโนโรนัลโด best player นะฮะ แมตช์นี้นะครับก็เป็นนัดตัดสินนะฮะว่าใครจะเข้าไปสู่รอบ สี่ ทีมสุดท้ายต่อไปนะครับเอาละครับเกมเริ่มนะครับทางฝั่งของคุณจ๊อบเป็นผู้เคลียร์ลูกเล่นก่อนนะครับบุกจากซ้ายไปขวามาในชุดสีน้ำเงินนะฮะโมเดลของสิงโตน้ำเงินครามเชลซีนะฮะส่วนฝั่งของคุณเจมส์ก็มาในชุดสีขาวครับตัดบอลได้โยนยาวเลยครับมาในนี่เป้าหมายอยู่ที่โรนัลโดเอาบอลลงได้สวยท่านผู้ชมหนีฟันได้ได้แล้วยิงโอ้โห ออกนำอย่างรวดเร็วท่านผู้ชมแต่ว่าไม่ใช่คนที่เป็นฝั่งเคลียร์ลูกนะครับปกติการได้ประตูเร็วเนี่ยจะเป็นฝั่งที่เคลียร์แล้วโยนให้กับกองหน้าแต่ว่าจังหวะนี้คุณเจมส์ตัดเกมได้ไวครับแล้วโยนยาวครับผมต้องชมมาลดินี่ด้วยนะฮะแล้วฟันไดเนี่ย ประกบ โรนัลโดไม่ดีนะฮะทำให้เอาบอลลงได้อย่างสบายแล้วก็ยิงไปหมดจดทีเดียวครับท่านผู้ชม หนึ่งศูนย์ ดูมุมนี้ครับ ถ้าดูเผินๆอาจจะเหมือนกับการเคลียร์บอลแล้วก็ชิปให้กับกองหน้าแต่ไม่ใช่นะฮะนี่เป็นการตัดเกมได้ครั้งแรกแล้วก็ชิปให้กับกองหน้าเลยท่านผู้ชมคนละประเด็นกันนะฮะเอาละครับ สถานการณ์ตอนนี้นะฮะคุณเจมส์ได้ away goal มาหนึ่งลูกนะครับแต่ว่าก็ยังไม่เพียงพอนะฮะสกอร์รวมตัวนี้ สองสอง นะครับเป็นฝั่งของคุณจ๊อบก็ยังมีเครดิตดีกว่านะตอนนี้นะฮะ ต้องค่อยๆทำเกมลุกขึ้นมานะครับเสียลูกแรกไว้แบบนี้อาจจะมีสติหลุดไม่มากก็น้อยนะท่านผู้ชมตัดเกมได้อีกแล้วครับฝั่งของคุณเจมส์ เจมส์ขึ้นมาด้านขวาครับโมซาร่าเปิดไหลมาให้กับซานโชครับแต่ว่าลึกไปฮะติดปาติกเวล่าซานโชตอนแรกเราไม่เห็นในกราฟิกนะฮะแต่สุดท้ายเนี่ยคุณเจมส์ก็ส่งลงมาเป็นตัวจริงนะครับมาดูจังหวะของคุณจ๊อบบ้างนะครับยกให้กับมาเน่ครับข้างในมีเดลิกนะครับทางออกมาประกบแล้วมาเน่เปิดตัดเข้ามาเอ็มบัปเป้ไม่ถึงแล้วสนติทำยังไงเอ้าแล้วโดนขโมยยังไงครับท่านผู้ชมแทสเกนออกมา <laughs> คุกคิกอยู่หน้าประตูเมาดินี่ต้องเคลียร์ยาวเอ้าแล้วกลายเป็นดีท่านผู้ชมแม่นด้วยท่านผู้ชมโอ้โหโรนัลโดหลุดเลยครับจังหวะเดียวจิ้มเข้าไปติดเซฟซานโชซ้ำโอ้โห สองศูนย์ โอ้โหเป็นจังหวะ assist super assist ของเปาโลมาดินี่ท่านผู้ชมสุดยอดครับแต่จังหวะนี้เนี่ยไม่ใช่ assist ของมาดินี่แต่ว่าจุดเริ่มก็มาจากมาดินี่นะครับที่ยกหยอดยาวมาให้กับโรนัลโดนะฮะถึงแม้ว่าจังหวะแรกจะยิงไปติดมืออลิสันนะฮะแต่ว่าก็ปัดมาเข้าทางจอร์แดนซันโชครับที่โอ้วิ่งเติมขึ้นมาเหมือนกันครับ สุดยอดจริงๆครับต้องชมมาดินี่ทั้งสองลูกนะครับเปิดได้อย่างสุดแม่นจริงๆมาดินี่เป็นเซนเตอร์แบ็กที่เล่นเกมรับได้ดีนะฮะแล้วก็มีการ cross บอลที่ดีด้วยนะฮะการเปิดบอลที่แม่นยำนะฮะก็นี่เป็นประโยชน์อย่างยิ่งนะครับสำหรับเซนเตอร์แบ็กในจังหวะสวนกลับแบบนี้นะครับ เอาละครับโดนไปสองลูกครับคุณจ๊อบในช่วงสิบห้านาทีเท่านั้นฮะจะแก้สถานการณ์ยังไงนะฮะตอนนี้เนี่ยคนที่ได้เปรียบเป็นคุณเจมส์แล้วนะฮะสกอร์รวม สามสอง นะครับผมขึ้นนำอยู่นะฮะตอนนี้ ถึงแม้ว่าถ้าเกิดว่าจะเสียอีกหนึ่งลูกนะครับผมแต่ว่า away goal ก็ยังเท่ากันนะฮะตอนนี้ยังได้เปรียบอยู่ครับ บอลออกข้างไปครับ คาเซมิโร่ ดูเหมือนว่าความมั่นใจจะ มีมากขึ้นกว่าเดิมเยอะเลยนะฮะซันโชอ้าวช้าไปแต่ว่าเหมือนจะทำได้ดีนะฮะแต่ว่าโดนแย่งไปแล้วมาเน่ยัดไปใหม่ครับเอ็มบัปเป้จะพยายามบุกขึ้นมาบ้างนะครับซาร่าเล่นกับเอ็มบัปเป้ครับแล้วจะคืนให้กับซาร่าได้ด้วยท่านผู้ชมแล้วซัดติดบล็อกแอนดรูว์โรเบิร์ตสันโอ้โหเกือบจะ บอลออกจากเท้าแล้วนะฮะแต่ว่าสุดท้ายมันติดบล็อกครับ ยังทำประตูเบิกทางไม่ได้นะครับคุณจ๊อบต้องพยายามบรรจงเติมเกมรุกขึ้นมาใหม่ครับ วานได้มาทางขวาบ้างครับเทนอโนยัดไปฮะ บรูโน่ เฟร์นันเดส เวล่าครับเบิ้ลไม่ดีครับแต่ว่าก็ยังไปเข้าทางโมดิสครับจิ้มต่อให้กับเอ็มบัปเป้แล้วมีด้านซ้ายขอบอลมาเน่เจอกับสนติครับลึกไปฮะ เนี่ยครับเหมือนการครองบอลคนจ็อบจะดูดีกว่านะครับค่อยๆ position เกมขึ้นมาแล้วโรนัลโดอีกแล้วท่านผู้ชมโอ้โหยังไงครับซัดลูกนี้ สามศูนย์ โอ้โห โอ้ทำอะไรมาฝึกอะไรมาทำไมถึงเปิดบอลโยนบอลได้อย่างแม่นยำจริงๆครับคุณเจมส์แล้วเป็นโรนัลโดทั้งสามลูกนะฮะไม่งั้นเขาอาจจะแฮตทริกถ้าเกิดว่าลูกที่สองยิงเข้านะฮะดูครับ โอ้โหสุดยอดจริงๆครับจังหวะ หรือว่าแผนของคุณ จ๊อบอาจจะมีช่องโหว่หรือเปล่าจังหวะแบบนี้ผมว่าอาจจะไม่ใช่นะฮะมันที่เป็นที่จังหวะเกมมันเหมาะเจาะทีเดียวครับ สายตาของคุณเจมส์น่าจะดู minimap อยู่นะฮะโรนัลโดอยู่จุดไหนวิ่งอยู่หรือเปล่านะฮะสุดยอดจริงๆครับ โอ้โห สามศูนย์ท่านผู้ชมจังหวะไม่มากครับผมแต่ว่าสกอร์มันมากเหลือเกินครับสามลูกเลยฮะในสามสิบสามนาทีเลขสวยทีเดียวครับ นะฮะคุณจ๊อบเหมือนจะลวนไปเลยหรือเปล่านะฮะเป็นใครก็ต้องลวนนะฮะเพราะว่าทำเกมรุกอยู่ส่วนใหญ่นะครับแต่สุดท้ายโดนโต้กลับ ทั้งสามลูกนะฮะ <laughs> เสียไปสามลูกเลยครับต้องตั้งใจกันใหม่ครับ ยัดไปครับ คาเซมิโร่ดักได้ โยนยาวอีกแล้วครับโอ้โหแล้วแม่นทีเดียวครับท่านผู้ชมสายตาเหี่ยวหรือเปล่าครับท่านผู้ชมซานโชต้องรอโรนัลโดนิดนึงครับซานโชเปิดเข้าไปลึกไปถึงอลิสันครับ เปิดด้วยเท้าซ้ายนะฮะเมื่อสักครู่โยนยาวไปครับ จอบได้บอลบ้างนะครับเอ็มบัปเป้ พลิกแล้วก็ซาร่าครับ speed โอ้โหคว่ำไปแล้วครับโดนเบียด วีล่าครับเก็บได้อีกแล้วครับฝั่งของคุณเจมส์ ต้องระวังลูกโยนของคุณเจมส์ให้ดีนะครับจังหวะนี้โรเบอร์สันครับแย่งไปได้สวยครับมาเน่จะสวนกลับได้หรือเปล่าครับเอ็มบัปเป้แล้วมีมาเน่วิ่งนำทางไปแต่ว่าจ่ายเผื่อไปเยอะเลยท่านผู้ชมโอ้โหไม่ได้เปรียบครับทดเวลาหนึ่งนาทีครับมารินี่โยนอีกแล้วท่านผู้ชม <laughs> ใจคอโอ้โหเป้าหมายอยู่ที่โรนัลโดอย่างเดียวนะฮะ สามศูนย์ นะครับหมดครึ่งแรกนะฮะคุณจ๊อบเนี่ยครองบอลเยอะกว่านะครับครองบอล ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ว่ายังไม่มีโอกาสยิงเลยนะฮะในขณะที่คุณเจมส์เนี่ยครองบอล สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครองบอลน้อยกว่าแต่ว่ามีโอกาสเยอะกว่าแล้วเป็นประตูถึงสามประตูครับนี่คือความเด็ดขาดนะฮะท่านผู้ชมสุดยอดจริงๆครับต้องชมทั้งมาลดินี่แล้วก็โรนัลโดนะฮะ เอาละครับต้องมาวัดกันอีกสี่สิบห้านาทีนะครับเกมยังไม่จบอย่าเพิ่งนับศพทหารนะฮะฝั่งของคุณจ๊อบก็มีการถอดคูลิบารี่ออกไปนะฮะแล้วส่งมัตไทเดลิกลงมานะครับน่าจะเป็นการปิดช่องโหว่เซนเตอร์แบ็กนะครับในจังหวะการโดนลูกโยนจู่โจมแบบนี้นะครับ เอ็มบัปเป้ครับพลิกได้มาเน่เบิร์นคืนให้กับเอ็มบัปเป้แล้วจะคืนให้กับมาเน่ครับติดสนติ วันนี้เจอกันทั้งเกมนะครับสนติกับมาเน่มาดินี่อีกแล้วครับโยนอีกแล้วท่านผู้ชมโอ้โหใช้ทีเด็ดของมาดินี่ครับแต่ว่าจังหวะนี้ไม่ได้ผลครับบูโน่ ฟาร์นันเดส ยัดไปใหม่ครับซาร่าเอ็มบัปเป้พักแล้วก็เปลี่ยนไปด้านซ้ายครับมาเน่มาเน่จะติดสนติอีกแล้วท่านผู้ชมทำหน้าที่ได้ดีทีเดียวครับ ยัดไปแต่ว่าฉลับนิดนึงอ้าวแต่มันไปเข้าทางสเตอร์ลิงครับซาร่าซาร่าเบิร์นให้กับลาฮิมสเตอร์ลิงครับลงมาใหม่ฝีเท้ายังดีท่านผู้ชม speed นี้แล้วยัดลูกนี้โอ้โหไปที่เสาแรกแต่ว่ายังติดเซฟของอลิซอนครับแหมจะโดนลูกที่สี่ครับเกือบไปฮะ ดูครับ speed เหนือกว่าอย่างเห็นได้ชัดนะฮะ ยิงไปที่เสาแรกด้วยเท้าซ้ายนะครับแต่ว่าก็ยังได้ลูกเตะมุมครับ ฝั่งของคุณเจมส์ครับ ใช้แอนดูเบอร์สันครับเปิดได้เลียดเข้าไปซาร่าพลิกแล้วก็ตวัดเข้ามาติดหลังนิดนึงแล้วตีลังกายิงโรนัลโดโอ้โหติดเซฟท่านผู้ชมโอ้โหไม่งั้นอาจจะเป็นลูกที่สุดสวยอีกลูกหนึ่งท่านผู้ชมมาเน่ครับจะสวนกลับได้หรือเปล่านะครับเอ็มบัปเป้พักไว้ที่ซาร่าเบิร์นคืนให้กับเอ็มบัปเป้เอ้าแล้วสนติอีกแล้วโอ้โห มาแทนตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กได้ดีครับมาดูจังหวะบุกของคุณเจมส์ครับลาฮิมสลิงครับพลิกสวยครับท่านผู้ชมสุดผิวครับและข้างหน้ามีเดลิกครับจะทำยังไงเปิดตวัดแล้วยิงเลยครับยิงยัดใจคอจะยิงเลยนะฮะแต่ว่าไปติดบล็อกครับ ยังเป็นลูกทุ่มของคุณเจมส์ครับ หลังจากได้มาสามลูกนี่มีความมั่นใจมากขึ้นกว่าเดิมนะฮะลาฮิมสลิงครับเซอร์ลิงแตะแล้วก็ปั่นลูกนี้มันโค้งไม่พอท่านผู้ชมโอ้โห ฝั่งของอเล็กซอนเนี่ยทุบพื้นเลยนะฮะปล่อยให้ยิงได้ยังไงนะครับ เหลือเวลาประมาณสักยี่สิบห้านาทีครับ ยังพอมีเวลาสำหรับคุณจ๊อบนะฮะ อย่างน้อยตอนนี้ต้องยิงอีกสามลูกท่านผู้ชมต้องเสมอเป็นอย่างน้อยนะฮะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยโอ้โหเสียประตูในบ้านสามลูกครับ จู่โจมทางด้านของเซอร์ลิงอีกแล้วครับใช้ความเร็วหนีมัตไทเดลิกครับแล้วข้างในมีโรนัลโดแต่ว่าเปิดไม่แม่นครับไปเข้ามืออลิซอน ใช้ความสดของลาฮีมนะฮะในการเข้าจู่โจมทางด้านซ้าย มาเน่ครับแตะหลบสนติได้ครับแต่ว่าบอลก็ออกข้างไปฮะ พอเอาชนะสนติได้แต่บอลก็ออกข้างไปครับวันนี้ทำหน้าที่ได้สุดยอดจริงๆครับสนติ สองตำนานของฝั่งของคุณเจมส์นะฮะทั้งสนติและก็มาลดินี่ครับโมดิสครับตวัดมาให้กับมาเน่จะเบิ้ลให้กับเอ็มบัปเป้ข้างในติดมาลดินี่อีกแล้วครับเกมรับก็ดีเกมลุกก็โยนแม่นนะครับมาลดินี่ในแมตช์นี้นะฮะซานโชครับเพิ่งได้แลบอลโอ้โหความพิ้วครับท่านผู้ชมแตะหลบอ่าดูเดเบสันได้ข้างหน้ามีอีกคนหนึ่งไม่ผ่านครับใจคอจะขอเป็นพระเอกนะฮะท่านผู้ชมจังหวะนี้โยนยาวให้กับเอ็มบัปเป้บ้างครับแตะแล้วโอ้โหสุดยอดครับมาลดินี่ สกัดจังหวะจังหวะสำคัญได้หลายครั้งแล้วนะครับ แตะไปแบบนี้ ออกข้างไปครับเป็นลูกทุ่มของคุณจ๊อบครับ คุณจ๊อบอุตส่าห์มีความได้เปรียบก่อนนะฮะเพราะแมตช์แรกเนี่ยชนะที่บ้านคุณเจมา สองหนึ่ง นะฮะแต่แมตช์นี้เนี่ยโดนไปสามลูกจากจานโยนทั้งหมดเลยนะฮะเอ็มบัปเป้พลิกได้มาเน่ครับมีโอกาสทองซัดลูกนี้เอาละฮะได้มาหนึ่งลูกนะครับตามจริงเนี่ยต้องวิ่งไปเก็บบอลนะฮะท่านผู้ชมแต่ว่ากราฟิกไม่ได้ดีใจแบบนี้นะฮะจริงๆต้องวิ่งไปเก็บบอล <laughs> นี่คืออาจจะไม่ค่อยสมจริงเท่าไหร่สำหรับจังหวะดีใจของ PES Mobile นะฮะท่านผู้ชมแต่ถ้าเกิดว่าเป็นใน พี ซี นะฮะหรือว่าเกมอื่นเนี่ยก็ถ้าเกิดตามหลังแบบนี้นะฮะแล้วสู่เข้าสู่ช่วงท้ายเกมแบบนี้เนี่ยผู้เล่นที่ยิงได้นะครับจะวิ่งเข้าไปเก็บบอลนะครับมาดีใจนะครับไปรีบตั้งเตะใหม่นะฮะแต่จังหวะนี้นะครับอย่างน้อยก็ได้มาหนึ่งลูกครับจุดประกายความหวังให้กับคุณจ๊อบกลับคืนมานะครับ สามหนึ่ง นะฮะตอนนี้ตีตื้นขึ้นมาแต่ว่าก็ยังไม่เพียงพอครับต้องยิงอย่างน้อยอีกสองลูกนะฮะ น่าจะมีกำลังใจมากขึ้นนะครับบอลกลมๆอะไรก็เกิดขึ้นได้ท่านผู้ชม มาดูจังหวะบุกของคุณเจมส์ครับซาร่า เวล่าครับแล้วด้านขวามีเติมขึ้นมาครับซานโชแตะให้กับเซนติครับข้างในมียกมือขอบอลเพียบเลยครับโรนัลโดขึ้นโขกชนคานแล้วไหลฮิมสลิงขึ้นมงอีกทีหนึ่งโอ้โหไปเข้ามืออลิซอนครับท่านผู้ชมวางไว้เลยครับตอนนี้ต้องรีบแล้วนะฮะบูโดเฟร์นันเดสเวียร่าครับ เวลาจะหมดแล้วนะฮะตอนนี้ซาร่าเอ็มบัปเป้ครับ ซาร่าฝากไว้นะฮะแล้วไหลไปตรงพื้นที่ว่างครับไม่ได้เปรียบครับเวียร่าวิ่งตามลงมาช่วยดีๆครับ แทเซเกนครับโยนยาวเลยครับโรนัลโดขึ้นมง บอลมาเข้าทางซานติครับยัดไปให้กับซานโชซานโชจะพลิกครับติดแอนโดโรเบสันเป็นบอลของคุณจ๊อบเลยฮะมาเน่มาเน่ต้องรอจังหวะนิดนึงครับไหลไปให้กับเอ็มบัปเป้ครับแต่ว่ามาลดินี่เอ้าไปกักกันครับแทสเกนออกมาแล้วไปชนกันเองเอาแล้วซาร่าขโมยได้ด้วยครับยิงยัดเข้าไปเลยครับโอ้โหสวนทางแทสเกนยังไม่ได้ลงไปเอาละฮะได้มาอีกหนึ่งลูกนะครับเป็นสองประตูต่อสามนะครับโมฮัมเหม็ดซาร่ายิงในช่วงทดเจ็บนะฮะเป็นการเข้าใจผิดกันนะครับเป็นการกักกันระหว่างแทสเกนกับมาลดินี่นะฮะไปชนกันเองนะครับทำให้บอลทะลักท่านผู้ชมแล้วซาร่าเนี่ยก็ไปขโมยมาได้ด้วยนะครับแล้วยิงสวนไปเลยครับในขณะที่แทสเกนยังไม่ได้ลงไปครับโอ้โหแต่เหมือนว่าจะช้าไปแล้วนะฮะท่านผู้ชมตอนนี้ สองสาม นะครับผมสกอร์รวม สี่สี่ อยู่นะฮะแต่ว่าคุณเจมส์จะเข้ารอบด้วยกฎ away goal นะฮะเพราะว่าแมตช์นี้เนี่ยยิงที่บ้านคุณจ๊อบได้ถึงสามลูกนะครับคุณจ๊อบไปยิงที่บ้านคุณเจมส์ได้เพียงสองลูกนะฮะโอ้โหมาช้าไปหน่อยครับลูกที่สองถ้าเกิดว่าได้อีกหนึ่งลูกเนี่ยน่าจะ ทำให้คุณจ๊อบเข้ารอบได้นะครับผมแต่ว่าแมตช์นี้สุดท้ายก็ สูสีนะครับสนุกอย่างสุดมันนะครับสำหรับคุณเจมส์และคุณจ๊อบในแมตช์นี้นะฮะสุดท้ายต้องมีผู้เข้ารอบเพียงหนึ่งนะฮะก็เป็นฝั่งของคุณเจมส์นะครับที่เข้ารอบไปรอบสี่ทีมสุดท้ายนะครับเพื่อไป draft นักเตะต่อไปนะครับโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะฮะใครที่เพิ่งเข้ามาชมช่องอย่าลืมกด subscribe กดติดตามให้ผมด้วยนะครับแล้วเจอกันคลิปต่อไปครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ